สร้างบ้านกาแฟตอนที่ 7 คลิปนี้จะมาเก็บรายละเอียด เตรียมไม้ใส่จันทันทำโครงหลังคาครับ ก็จะเป็นช่วงที่ต่อจากตอนที่แล้วที่ผมใส่ดั้งกับอกไก่ไปนะครับ ก่อนอื่นผมจะมาเก็บรายละเอียดพวกหัวเสา นั่นก็คือการใส่น็อตยึดไว้ ก็นอกจากตีตะปูแล้วใส่เป็นน็อต3-4 หุนเสาละตัว แข็งแรงอุ่นใจแน่นอนครับ อย่างที่มีเพื่อนๆบางคนถามเข้ามา ผมก็แนะนำเรื่องความแข็งแรงมาเป็นอันดับแรก ดั้งก็เหมือนกันถึงจะแข็งแรงแล้ว ผมก็จะใส่น็อตเกลียว4 หุนยึดไว้อีก ได้ทั้งความแข็งแรงและสวยงาม พร้อมเจอทุกสภาพอากาศเลยครับ พอใส่น็อตเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ดั้งด้านหลังก็ทำเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดงานโครงสร้างประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการทำงานที่สูงแบบยาวๆ ผมก็จะมาย้ายนั่งร้านขึ้นไปข้างบนให้หมดเลยนะครับ ยิ่งมีที่ให้เดินเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี จะได้ทำงานสะดวกมากขึ้นครับ มาถึงตอนนี้เผื่อบางคนมีคำถามว่ากลัวไม้หักไหม ตอบเลยว่าไม่ครับ และนี่คือข้อดีของการที่เราทำโครงสร้างให้แข็งแรง และไม้ที่ผมเลือกใช้ก็เป็นพวกเนื้อแข็ง อย่างไม้จิก ไม้กรุง และอื่นๆ ก็ถือเป็นส่วนสำคัญสุดๆเลยครับ ถ้าดูแลบ้านดีๆ มีคนอยู่ตลอด เรื่องปลวกนี่ไม่ต้องกังวลเลยครับ วันต่อมาผมไสไม้ที่จะเอามาทำเป็นจันทัน ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควร พอเตรียมบางส่วนเสร็จแล้ว ผมก็จะขนไม้พวกนี้เอากลับไปไว้ที่สวนเลยนะครับ มาถึงสวนแล้วนี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าค่อนข้างใช้เวลาเตรียมไม้นานพอสมควร ต้องมาไสขัดและขนย้ายอีก แต่มันก็เป็นเรื่องปกติครับ ของแบบนี้คนชอบไม้จะรู้กันครับ ต่อไปจะเป็นการยึดไม้ที่ทำเป็นนั่งร้าน ตัวยึดผมใช้เป็นสกรูจะได้ถอดออกง่ายๆ ต่อมาผมยึดดั้งกับอกไก่เข้าด้วยกัน ผมใช้เป็นสกรูเบอร์ 10 ยาว 3.5 นิ้ว ยึดเข้าไปแบบนี้ทั้งสองฝั่ง หนา แข็งแรง ส่วนนี้ใช้แทนตะปูได้ครับ ระหว่างที่ผมทำงาน พ่อผมก็แวะมาที่สวนพอดี ก็มาให้คำแนะนำเยอะแยะเลยครับ ต่อไปผมจะวัดระยะไม้รัดคอเสาที่ยื่นชายคาออกมา เพื่อที่จะตัดให้ตรงกัน จะทำแค่ด้านหน้าก่อนนะครับ ผมจะให้ยื่นออกมาประมาณ 70 เซน เท่ากับหลังคาแผ่นหนึ่งโดยประมาณนะครับ อกไก่นี้ก็ต้องวัดและตัดให้เท่ากันกับไม้รัดคอเสา ต่อไปผมจะตัดเหลี่ยมไม้ดั้งเพื่อให้แนบกับจันทันได้พอดี ก็ยกไม้ขึ้นมาทาบแบบนี้ เพื่อขีดหาระยะตัดจริงๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดแต่งเหลี่ยมไม้ดั้งตามที่วัดไว้เมื่อกี้ ต่อไปก็ตัดไม้เพื่อเอามาเป็นฟุก หรือตัวยึดโครงสร้างของจันทันนั่นเอง ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จริงๆจะตีติดหัวเสาเลยก็ได้ แต่บางเสาค่อนข้างมีตำหนิ ผมก็เลยจะตัดแต่งเอาตามสภาพหน้างานของผมเลยนะครับ อย่างเสานี้ตัดแต่งแล้วเอาฟุกมาใส่แทน ส่วนอกไก่อันนี้ต้องใส่ฟุกอยู่แล้วครับ วัดระยะให้ดีแล้วก็ตีใส่แบบนี้เลย มาดูกันเห็นไหมครับ เอาจันทันแนบกับฟุกแบบนี้ได้เลย สไลด์หาจุดที่จะตัดปลายแหลมและขีดสัญลักษณ์ไว้ แล้วก็ตัดได้เลย พยายามให้เสียไม้น้อยที่สุดนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องไม้ขาดไม้เกินเวลาใส่หลังคาครับ มาถึงตอนนี้ขออธิบายนิดนึง ว่าทำไมไม่ขัดจันทันให้เนียนดีก่อน ก็ถ้าเป็นอย่างโรงเรือนแคคตัสที่ผมสร้าง อันนี้จะเป็นการเปิดโล่ง หลังคาโปร่งใส โชว์ไม้ที่มีลวดลายอย่างไม้สะเดา ถ้าเป็นการเปิดโชว์ไม้แบบนี้ ผมจะเก็บให้เนียบแน่นอนครับ ถึงจะใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นก็ตาม